ค่ะ ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งแต่ข้อ 6 นะคะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้น10%โดยมวล จะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อกิโลกรัมนะคะ คำว่า10%โดยมวลหมายความว่ายังไง คำว่า10%โดยมวลนะคะ หมายความว่า จะมีตัวละลายนะคะ ก็คือโซเดียมคลอไรด์เนี่ย 10 กรัม อยู่ในสารละลายนะคะ 100 กรัม แต่ว่า เขาดันบอกว่าเขาอยากรู้ว่าตกลงเข้มข้น10%โดยมวลเนี่ยจะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อกิโลกรัมนะคะ กี่โมลต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นคำว่ากี่โมลต่อกิโลกรัมหมายความว่าไง ก็คือเขาอยากรู้ว่าอาจจะเขียนตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็คือ อยากรู้ว่ามีกี่โมล โมลของใครนักเรียนต้องจำให้ดีนะ โมลของตัวละลายนะคะ ก็คือโซเดียมคลอไรด์เนาะ หารด้วย กิโลกรัมของใครก็ต้องเป็นกิโลกรัมของ ถ้ากิโลกรัมคือโมแลลนะคะ ต้องเป็นตัวทำละลายนะคะ ในที่นี้คือน้ำ เสร็จแล้วก็ตั้งเหมือนเดิม อยากได้โมลนะคะ อยากได้โมล แต่ว่าข้อมูลที่เขาให้มานักเรียนมันเป็นกรัม โซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันเป็นกรัมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเชื่อมได้อยู่แล้ว เห็นโมลกับเห็นกรัมเนี่ยง่าย เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ นั่นก็คือโซเดียมคลอไรด์1โมลนะคะ จะมีมวล 58.5 กรัม 58.5 มาจากไหน น่าจะตอบได้แล้วเนาะ มันคือมวลโมเลกุลนะคะ ของโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมตัวละ 23 นะคะ คลอรีนนะคะ ตัวละ 35.5 เสร็จแล้วก็ถ้าเอามา 1 โมลก็มี 58.5 กรัม แต่ในสารละลายนี้นะคะ มีโซเดียมคลอไรด์อยู่ 10 กรัมนะคะ ในไหน ในสารละลาย 100 กรัม ถ้านักเรียนเขียนอย่างนี้มาก็จะผิด นักเรียนสังเกตสิ เห็นไหม อันนี้คือสารละลายสีแดง เห็นไหม ครูเคยทำให้ดูให้ชัด แต่อันนี้เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาข้างล่างเป็นตัวหารเป็นสารละลาย มันก็จะไม่ได้ ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นตัวทำละลายให้ได้ ซึ่งจากการที่เรารู้ว่าสารละลาย โทษทีค่ะ สารละลาย 100 กรัมเนี่ย มีโซเดียมคลอไรด์ 10 กรัม เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ต้องมีน้ำกี่กรัมนักเรียน ก็ต้องมีน้ำอยู่ทั้งหมด 90 กรัมนั่นเอง เพราะว่าสารละลายเท่ากับตัวละลายบวกตัวทำละลายนะคะ ทวนอีกทีหนึ่งนะ สารละลายนะคะ จะเท่ากับ ตัวละลาย บวกตัวทำละลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้เลยว่าตัวทำครูเขียนน้ำเนาะ ปุ๊บปุ๊บตัวทำ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เขียนได้เลยว่าคือ 90 กรัมนะคะ แต่ว่าเราอยากได้หน่วยพอเราตัดหน่วยปุ๊บเนี่ย ตอนนี้มันเป็นโมลต่อกรัมนะคะ เราอยากได้โมลต่อกิโลกรัมก็เปลี่ยนกรัมนะคะ ให้กลายเป็นกิโลกรัม 10กำลัง3กรัมนะคะ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบมาค่ะ คำตอบก็คือ 1.89 โมลต่อกิโลกรัมก็คือโมลแลนะคะ ตัว M เล็กเขียนได้เลย ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ จงคำนวณหาเศษส่วนโมลของกรดซัลฟิวริกนะคะ ในสารละลายกรดซัลฟิวริกเข้มข้น 15.5 โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร และมีความหนาแน่น ข้อนี้บอกได้เลยว่าคิดยุบยิบแล้วก็ยากนะคะ มึนไปเลยแน่นอน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เขาให้หาเศษส่วนโมลนะคะนักเรียน ถ้าครูขีดเส้นใต้แบ่งพื้นที่ไว้ก่อนจะได้แบบง่ายๆ คือเขาอยากรู้เศษส่วนโมลของกรดซัลฟิวริกนะคะ เศษส่วนโมลของกรดซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกนั่นเองต้องรู้ก่อนนะว่าสูตรคือ H2SO4 นะคะ คราวนี้เวลาเราจะรู้เศษส่วนโมลได้ค่ะ เศษส่วนโมลนะคะก็จะเท่ากับโมลของตัวนั้นนะคะ ก็คือโมลของกรดซัลฟิวริกนั่นเอง หารด้วยโมลรวมทั้งหมดของทุกองค์ประกอบ ซึ่งโมลรวมทั้งหมดก็คือจะมีโมลของกรดซัลฟิวริกนะคะ กับโมลของน้ำ โมลของน้ำนะ คราวนี้ตอนนี้โจทย์บอกมาว่าสารละลายเนี้ยค่ะ เข้มข้นเท่าไหร่ เข้มข้น 15.5 ลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็บอกความหนาแน่นของสารละลายมาด้วย ดังนั้นข้อมูลที่ให้มาค่ะนักเรียน หมายความว่าในบีเกอร์เนี้ยค่ะ ในบีเกอร์เนี้ยนะคะ เราไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันมีความเข้มข้นอยู่ 15.5 โมล ขอโทษ <laughs> คำว่าโมลมันต้องเป็นตัวละลายเนาะครู ใช้โค้ดสีอยู่นักเรียนจะได้สังเกตนะคะ 15.5 โมล กรดซัลฟิวริกนะคะ อยู่ในไหน อยู่ในสารละลายนะคะ 1 ลิตร 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร เสร็จแล้วเขาบอกความหนาแน่นมา คือความหนาแน่นนะนักเรียนมักจะเป็น factor ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับปริมาตร ดังนั้นมันจะเปลี่ยนไประหว่างมวลกับปริมาตร เช่น อยากรู้มวล แต่ให้ปริมาตรมาก็ใช้ความหนาแน่น factor นี้มาเกี่ยวข้อง อยากรู้ปริมาตรก็คือมันกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรอะ ก็คือมวลกับปริมาตรเนี่ยนักเรียน แต่อันนี้คือความหนาแน่นของสารละลายก็เขียนเลย เสร็จแล้วทำอะไรต่อได้ เราอยากรู้อะไรนะข้อนี้ อยากรู้เศษส่วนโมลใช่ไหมคะ คราวนี้เศษส่วนโมลเนี่ยนักเรียน มันคือโมลของกรดซัลฟิวริก คูณหารด้วยมวลรวมทั้งหมด คราวนี้มาดูสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย นี่คือสิ่งที่เขาให้มานะนักเรียน ถ้าครูจะไฮไลท์สีเหลือง นี่คือสิ่งที่เขาให้มา คือโจทย์กำหนดมาอันนี้ ว่าตอนนี้มีอยู่ 15.5 โมลนะใน 1 ลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้โมลของกรดซัลฟิวริกเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็บอกมาแล้วว่ามันมีอยู่ 15.5 โมลในสารละลาย 1 ลิตร นี่เขียนแทนเขียนใส่ไปได้เลยนะ 15.5 เสร็จแล้ว แล้วโมลน้ำล่ะ คือเห็นไหมที่ครูไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยค่ะนักเรียน มันไม่มีน้ำเลยนักเรียน มันมีสารละลาย แล้วก็มีกรดซัลฟิวริก มันไม่มีมวลน้ำเลย คราวนี้การที่เราจะหาโมลของน้ำได้นักเรียน ก็หมายความว่านักเรียนจะต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างสารละลายกับกรดซัลฟิวริกมาให้ได้ ความสัมพันธ์อะไร <laughs> คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้มวลน้ำมาเลย แล้วเราไม่สามารถแบบหักลบได้ เพราะว่ามันเป็นมวลกับลิตร มันไม่ใช่กรัมอะไรเงี้ย มันไม่ได้หักลบกันได้ไงค่ะ ให้นักเรียนใช้สูตรนี้นะคะ ให้ใช้สูตร ใช้ความรู้ที่ว่า ก็คือที่ครูเพิ่งเขียนข้อที่แล้วแหละว่า สารละลายนักเรียน มันจะเท่ากับตัวละลาย ก็คือในที่นี้คือกรดซัลฟิวริกนะคะ ในข้อนี้ บวกกับน้ำ คราวนี้เราอยากได้โมลของน้ำอะค่ะ แต่ถ้าเรามาดูเนี่ย เราไม่สามารถที่จะหาโมลของสารละลายได้ เพราะว่าสารละลายข้อมูลที่เราให้มาเนี่ย มันเป็นปริมาตร จะเปลี่ยนเป็นโมลเนี่ย ไม่ได้ เด็กบอกครูขาปริมาตรกับโมลสัมพันธ์กันนะ อันนั้นมันปริมาตรของแก๊สนักเรียน อันเนี้ยกรดซัลฟิวริกไม่ใช่แก๊ส ไม่ได้บอกมาว่ามันคือแก๊ส มันเป็นสารละลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ 1 โมลเท่ากับ 22.4 ลิตรไม่ได้นะคะ จำไว้นะว่าไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่แก๊สนะคะ ถ้าใช่แก๊สเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นโมลไม่ได้ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นกรัมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมันเป็นโมลนะคะ รู้ได้ไงว่าต้องเปลี่ยนเป็นกรัม ก็ให้ปริมาตรมาเนี่ย แล้วให้ความหนาแน่นมา ดังนั้นเดี๋ยวปริมาตรเปลี่ยนเป็นกรัมได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกรัมค่อยเป็นโมลทีหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ทำทีเดียว ข้อนี้คุณทำโดยการใช้เป็นกรัมนะคะ ใครจะใช้เป็นโมล เปลี่ยนเป็นโมลทีเดียวเลยก็ได้ แต่ครูจะเป็นกรัมก่อน เป้าหมายของครูตอนนี้คือหากรัมของน้ำนักเรียน แล้วเดี๋ยวเราสเต็ปต่อไปเราค่อยเปลี่ยนจากกรัมให้กลายเป็นโมลของน้ำ แล้วเราก็ค่อยมาแทนที่ตรงไหน นี่แทนที่ตรงนี้นะ คราวนี้จะหากรัมของน้ำได้ยังไงนะคะ ก็ต้องหากรัมสารละลายได้ก่อน ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาให้มาว่าสารนี้มีอยู่ 1 ลิตร แล้วก็ให้ความหนาแน่นมานะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรัมได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะตั้งก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เรามีสารละลายอยู่ 1 ลิตร 1 ลิตรใช่ไหม ใช้สีแดงแล้วนะ พื้นที่ไม่พอครูเขียนแค่ 1 ลิตรพอนะคะ แต่ว่าเราอยากได้หน่วยเป็นกรัมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆเราก็ควรจะตั้งกรัม อยากได้กรัมเนาะ แล้วความสัมพันธ์ที่เรารู้ก็คือ 1.76 กรัม สารละลายเนี่ยจะมีอยู่ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่เรามีสารละลายอยู่ 1 ลิตร ก็ต้องเปลี่ยนลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ให้เป็นลิตร 1,000 เนาะ แล้วก็มีอยู่ 1 ลิตรนะคะ ก็เสร็จ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนจาก 1 ลิตรได้เป็นกรัมเห็นไหม ได้คำตอบแล้ว สีแดงตรงนี้นะคะ คือกรัมของสารละลาย ซึ่งคำตอบคิดมาได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 1,760 กรัม ต่อมากรัมของน้ำค่ะ เอ้ย กรัมของกรดซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกข้อมูลที่เขาให้มานะเนี่ยมาดูที่ไฮไลท์สีเหลืองเหมือนเดิมนะคะ คือให้มาอยู่ 15.5 โมลนะคะ นักเรียนอย่ามาใช้ตรงความหนาแน่นนะ เพราะว่าความหนาแน่นคือเปลี่ยนข้อมูลเฉยๆ นี่ใช้ตรงที่เขาให้มาว่าเรามีอยู่แค่ 15.5 โมลนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ มีอยู่ 15.5 โมล แต่อย่าเป็นกรัม เพราะฉะนั้นก็ใช้ความสัมพันธ์ที่ว่า 98 กรัมกรดซัลฟิวริกนะคะ ก็คือมวลโมเลกุลเนี่ยมันมีอยู่ 1 โมล เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอเพราะฉะนั้นครูเขียนสั้นๆ 98 กรัมนะคะ ต่อ 1 โมล แล้วก็เรามีอยู่ทั้งหมด 15.5 โมล เนี่ยค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหม ได้คำตอบแล้ว คำตอบตอบเท่าไหร่อันนี้ มีอยู่ พอตัดได้แล้วนะคะ ก็จะเท่ากับ 1,519 กรัม กรดซัลฟิวริกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กรัมน้ำก็จะหาได้ ก็ลบออก ดังนั้นนะคะ กรัมของน้ำนะคะ ก็จะเท่ากับ 1,760 นะคะ ลบ 1,519 ก็จะเท่ากับ 241 กรัมน้ำ เสร็จแล้วเราก็บอกแล้ว เราตั้งเป้าหมายคือเราหากรัมน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโมลนะคะ เราจะได้มาใส่ตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นโมลค่ะ โมลน้ำ 1 โมลนะคะ มี 18 กรัม นี่น่าจะจำได้แล้วเนาะ ใช้มาบ่อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มี 241 กรัม เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนได้เป็นโมลนะคะ ก็คือ 13.4 โมล เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แทนค่าตรงนี้ได้เลยเป็น 13.4 โมล เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 0.54 เศษส่วนโมล ไม่มีหน่วย โอเค ข้อ 7 ผ่านไปค่ะ มาดูข้อ 8 ต่อ จงหาเศษส่วนโมลนะคะ ของทุกองค์ประกอบ ข้อนี้ง่ายนะคะ หาเศษส่วนโมลของทุกองค์ประกอบเลยนะคะ มาดูว่าง่ายยังไงนะคะ คือเขาบอกมาว่ามีสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะคะ 10% โดยมวล แปลความหมายอีกรอบนึงค่ะ คำว่า10% โดยมวลหมายความว่าบีเกอร์เนี่ยค่ะ จะมีโซเดียมคลอไรด์อยู่ 10 กรัมนะคะ ในสารละลาย 100 กรัม ทำไมครูรู้ว่ามองแล้วรู้ว่าง่ายเลย เพราะว่าเขาถามเศษส่วนโมลนักเรียน เศษส่วนโมลนะคะ ก็คือโมลหารด้วยโมลรวม แต่เขาให้กรัมมา ซึ่งเรามีความรู้อยู่แล้วว่ากรัมกับโมลเนี่ยมันสัมพันธ์กัน ดังนั้นเริ่มต้นครูจะหาโมลก่อน แต่รอบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูทดให้ดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าครูอยากรู้เศษส่วนโมลขององค์ประกอบทุกองค์ประกอบในที่นี้ค่ะ โซเดียมคลอไรด์ก็คือน้ำเกลือนักเรียน มันก็คือมีเกลือกับน้ำ แสดงว่าอยากรู้เศษส่วนโมลของเกลือนะคะ กับเศษส่วนโมลของน้ำ เพราะฉะนั้นเศษส่วนโมลของเกลือก็จะหาได้จากโมลของเกลือนะคะ หารด้วย โมลรวมของทุกองค์ประกอบอะค่ะ โมลของเกลือบวกกับโมลของน้ำ นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อยากรู้เศษส่วนโมลของน้ำก็จะต้องเป็น โมลของน้ำ หารด้วย โมลของโซเดียมคลอไรด์นะคะ ก็คือเกลือบวกด้วยโมลของน้ำ ดังนั้นเราต้องหาอะไรให้ได้ ก็คือหาโมลของเกลือให้ได้ แล้วก็หาโมลของน้ำให้ได้ เพราะฉะนั้นครูหาโมลของเกลือก่อนนะคะ ข้อนี้บอกมามี 10 กรัม ก็ใช้ความรู้เดิมเนาะ อันนี้ทำไปแล้วข้อก่อนหน้านี้ นักเรียนต้องจำได้แล้วนะ 1 โมลนะคะ มี 58.5 กรัม แต่ตอนนี้เรามีอยู่ 10 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็คือ 0.17 โมลโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ก็แทนค่าได้เลย เสร็จแล้วหาโมลของน้ำค่ะนักเรียน ครูขาครูขารอบนี้ก็ไม่ให้โมลของน้ำมาค่ะ ให้มาของสารละลายค่ะครู ต้องทำวิธียุ่งยากเหมือนข้อที่แล้วไหมไม่ อ่านปากของฉันนะว่าไม่นะคะนักเรียน ทำไมอะก็ให้มันเป็นกรัมแล้วโหอันนี้ง่ายมาก ให้กรัมสารละลายมา ให้กรัมตัวละลายมา อยากรู้กรัมน้ำ แสดงว่าน้ำมีอยู่กี่กรัมเด็กๆอันเนี้ย เพราะฉะนั้นอย่างเนี้ย แสดงว่ามีน้ำอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีน้ำอยู่ทั้งหมด 90 กรัมน้ำ เพราะสารละลายเท่ากับตัวละลายบวกตัวทำละลายไง เขาให้มันหน่วยกรัมมาหมดเลย แล้วก็ลบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นก็ทำง่ายๆค่ะ 1 โมลน้ำนะคะ มีอยู่ 18 กรัมน้ำ แต่ตอนนี้มีอยู่ 90 กรัมน้ำ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 5 โมลน้ำ มันก็บวก 5 ได้เลยค่ะ ดังนั้นคำตอบอันนี้นะคะ ก็คือ 0.033 จริงๆเรารู้เศษส่วนโมลของโซเดียมคลอไรด์ เราจะรู้เศษส่วนโมลของ อันนี้ได้เลยว่าเท่าไหร่ ก็คือเอา 1 มาลบนักเรียน เพราะบวกกันต้องเท่ากับ 1 ก็จะตอบ 0.967 แต่ถ้านักเรียนอยากแบบพิสูจน์ครูขาขอดูอุตส่าห์ตั้งใจทำมา นักเรียนก็แทนค่าลงไป มวลน้ำคือ 5 หารด้วย 0.17 บวก 5 เนี่ย มันก็ได้ 0.967 อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบเท่ากัน